บทที่ 3 สัมผัสชวนวูบไหวใจเต้นแรง บ้านบวรปรัช ทันทีที่อิงดาวเดินเคียงข้างอิสวัตเข้าไปภายในบ้านบวรปรัชหญิงสูงวัยผู้เอื้ออาทรความรัก ความเอ็นดูประหนึ่งเป็นแม่แท้ๆช่วยบิดาดูแลเธอ ตั้งแต่มารดาเธอเสียชีวิตเมื่อ 12 ปีที่แล้ว อาแขนรับเธอด้วยความคิดถึง
สวัสดีค่ะคุณป้า
ไหว้พระเถอะลูก ไม่เจอกันหลายเดือนคนสวยของป้าสวยวันสวยคืนขึ้นไปอีกนะคะ คุณออนชุมาออกปากชื่นชมหลานสาวคนสวยออกนอกหน้า ภูมิใจเป็นหนักหนาประหนึ่งว่าเป็นลูกสาวในอุทรตั้งแต่รู้ว่าสาวน้อยในวันนั้นเป็นเด็กกำพร้าแม่ ด้วยความอยากมีลูกสาวจึงเสนอตัวและเต็มใจอย่างยิ่ง ช่วยคุณศศินดูแลอบรมเลี้ยงดู อิงดาวเข้านอกออกในบ้านหลังนี้ได้ประหนึ่งว่าคือคนในครอบครัว พอโตขึ้นเป็นสาวสวยเรียนระดับมหาวิทยาลัย จึงห่างหายไปบ้างตามภาระหน้าที่ ซึ่งเธอเข้าใจดี
อิงก็ยังเป็นเด็กกะโปโลแสนซนของคุณป้าเหมือนเดิมนะคะ
ไม่จริง ใครบอกว่าหลานสาวป้าเป็นเด็กกะโปโลนี่ป้าเถียงขาดใจเลย ดูสิหุ่นก็สวยตาก็หวาน ผิวก็ขาวเนียนซะขนาดนี้ ส่งเข้าประกวดนางงามได้เลย ใครที่บอกว่าไม่สวยก็ตาไม่ดีแล้วล่ะ จริงไหมตาอิด หันไปขอแรงเสริมจากบุตรชายคนโตที่เดินเคียงข้างเข้ามาภายในบ้าน หากแต่ว่าคนที่ถูกขอความเห็นนั้น กลับมองมาที่เธอนิ่งๆไม่เอ่ยอะไร คนเป็นแม่ตั้งท่าจะย้ำ ดีที่เสียงใครอีกคนลอยมาทำลายบรรยากาศชวนอึดอัดซะก่อน จริงครับคุณแม่ น้องสาวผมทั้งสวย ทั้งเก่ง อีกหน่อยจะต้องได้เป็นซูเปอร์โมเดลแถวหน้าของเมืองไทยแน่นอนครับ จริงเหรอลูก ว่าด้วยเรื่องความฝันของการอยากเป็นนางแบบ ส่วนนี้อรรถพรหรือพี่อัดของเธอรู้ดี เพราะหนุ่มหล่อโปรไฟล์ดีคารมคมคายเป็นเลิศคนนี้ กว้างขวางเจนจัดในวงการเฟ้นหา และรู้จักสาวสวยในวงการนี้ดีซะยิ่งกว่าเธอเสียด้วยซ้ำ คนไหนที่ว่าสวย คนไหนที่ว่าแซ่บ พี่ชายเธอไม่ปล่อยให้ลอยนวลแน่นอน
พี่อัดก็พูดเกินไปค่ะ อิงไม่ได้จะทำเป็นอาชีพขนาดนั้นหรอกนะคะ ก็แค่อยากหาประสบการณ์ในวงการนางแบบ ได้ลองทำในสิ่งที่ตัวเองชอบก็แค่นั้น
ปากบอกอรรถพร แต่สายตาเหลือบมองเสี้ยวหน้าคมของพี่ชายอีกคนที่ไม่แสดงความเห็นใดๆ มิหนำซ้ำยังเดินเลี่ยงจากจุดที่เราคุยกันไปพูดคุยทักทายบิดาเธอและบิดาของเขา แยกจากชัดเจนว่าไม่ได้อยู่กลุ่มพูดคุยเรื่องสัพเพเหระ แต่เลือกอยู่กลุ่มธุรกิจกับผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่สนก็ไม่สนสิ เธอจะไปแคร์คนเย็นชาหน้านิ่งแบบนั้นทำไม อาหารมื้อค่ำระหว่างสองครอบครัวร่วมวงรับประทานอาหารกัน คนที่ดูคลึกครื้นรับบทเป็นทูตเชื่อมสัมพันธไมตรีนั้น ก็เห็นจะเป็นหนุ่มหล่อคารมดีอย่างอรรถพร แล้วนี่ อิงต้องไปเริ่มฝึกงานกับพี่ตอนไหน
อีก3 วันค่ะ
ไม่เปลี่ยนใจอยากมาฝึกที่บริษัทเครื่องดื่มชูกำลังกับพี่เหรอ อรรถพรลอยหน้าลอยตาชี้ชวนน้องสาวทีเล่นทีจริง อยากดูท่าทีใครบางคนที่นั่งรับประทานอาหารเงียบๆ แต่สายตาเหลือบมองไปที่สาวสวยคนเดียวในวงพูดคุยเป็นระยะระยะ พี่ชายเขาเป็นคนที่เก็บอารมณ์ ความรู้สึกได้เก่งเช่นนี้เสมอ แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีจุดจบให้จับสังเกตได้เสียทีเดียว กับอิงดาวที่เปรียบเสมือนน้องสาว ยามใดที่เด็กขี้อ้อนแสนซนในวัยเด็กคนนี้มีภัย คนที่อยู่ห่างไกลไม่อยากเล่นกับเด็กผู้หญิงอย่างอิสวัตนี่แหละ ที่เป็นคนถึงตัวสาวน้อยเป็นคนแรก พร้อมคอยปกป้องน้องได้ดีซะยิ่งกว่าเขาซะอีก แต่ก่อนที่อิสวัตจะเดินทางไปเป็นผู้บริหารประจำที่ฝรั่งเศส เขาเองก็ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น สาวน้อยที่ชอบอ้อนพี่พะเน้าพะนอพี่ชายเขา จู่ๆถึงได้ตีตัวออกห่าง พอกลับมาเจอกันอีกครั้งก็ดูเกรงเหินห่างไม่เข้าใกล้ หรืออาจจะเพราะช่วงวัยที่เติบโตมากยิ่งขึ้นก็เป็นได้
ถ้าคุณพ่ออนุญาตนะคะ
รู้แหละว่ายังไงเสียคำตอบของบิดาเธอก็คือไม่ อย่ามาล่อลวงน้องให้ยากเลยตาอัด แม่ไม่ไว้ใจแกหรอก คนเป็นแม่ค้อนบุตรชายคนเล็กทันควัน เรื่องธุรกิจเครื่องดื่มชูกำลังที่เจ้าตัวทำนั้นเธอไม่ค้านว่าลูกชายกำลังไปได้สวย แต่บรรดาเรื่องข่าวคราวกับสาวๆนี่ก็ไม่น้อยไปกว่ากันเลยสักนิด หากแต่ละวันมัวแต่สนใจสาวๆ จะได้ใส่ใจสอนงานให้น้องรู้เรื่องหรือเปล่าก็ไม่รู้ โธ่แม่ครับ ผมก็แค่เป็นห่วงน้อง กลัวพี่อิดจะดุน้องจนน้องฝึกงานแบบไม่มีความสุข คราวนี้สายตาเข้มของพี่ชายมาดนิ่งพาดผ่านมาหาอรรถพรอย่างเร็วไว ห่วงตัวเองเถอะ ไม่ต้องมาหวังดีกับคนอื่น คนอื่นที่ไหนนี่น้องสาวนะครับ หรือว่าพี่อิดจะกินหัวน้องเหมือนกินคนอื่น ตีรวนกวนใจกัน คนที่เจ้ยแจ้วเจรจาเมื่อก่อนหน้า กลายเป็นเงียบฟังสองพี่น้องเขาหยอกล้อเล่นกัน รอฟังว่าเขาจะตอบน้องชายว่ายังไง พูดมาก จะน้องจะใครก็ต้องสอนงานเหมือนกันหมด ไม่มีข้อยกเว้น นั่นสิ ก็เธอไม่ได้เป็นคนพิเศษอะไรสำหรับเขาอยู่แล้วนี่ มื้ออาหารจบลงด้วยดี โดยไม่มีศึกเหนือเสือใต้เกิดขึ้นกลางวงกับข้าวอีก ผู้หลักผู้ใหญ่ขอตัวไปดวลหมากรุกกันในห้องทำงานประมุขของบ้าน อิงดาวคุยกันถูกคอกับคุณนายออนชุมา ตามประสาเรื่องของผู้หญิงที่ห้องรับแขก ส่วนสองพี่น้องนั้นเธอไม่รู้ว่าเขาหายตัวไปทำอะไรที่มุมไหนของบ้าน แต่มีสิ่งหนึ่งที่หายไปตั้งแต่เธอเดินทางมาถึงที่นี่ก็คือ ยังไม่เจอกับเจ้าตัวป่วนประจำบ้าน หรือถูกกักบริเวณให้อยู่ในส่วนของเจ้าตัวก็ไม่แน่ใจ
ตั้งแต่อิงมายังไม่เห็นเจ้าตัวป่วนเลยค่ะ หรือว่าถูกกักบริเวณอีกเหรอคะ
สอดส่องสายตามองหาเจ้าซามอยสีขาวร่างยักษ์ที่มักจะกระโดดโลดเต้นเข้าหาเธอทุกครั้งที่มาเยี่ยมคนในบ้านหลังนี้ แต่ความซนของเจ้าโอโม่ที่มีอานุภาพการทำลายล้างขั้นสูงนั้น ก็ทำให้คุณป้าออนชุมาไม่ค่อยจะชอบใจหมาดื้อเท่าไหร่นัก ถึงขั้นสั่งกักบริเวณทำโทษกันอยู่บ่อยๆ ป้าสั่งให้เด็กพามันไปเล่นในสวนน่ะ จะได้ไม่มาป่วนช่วงเราทานข้าวกัน ความไม่ถูกใจกันสักเท่าไหร่ทำผิดที่ไรดุหมาแล้วหมาไม่ยอมฟัง จะดุเจ้าของหมาอย่างพี่อิดก็คงบ่นกันได้ไม่เต็มปากนัก ยามอิสวัตไม่อยู่ก็มีพี่เลี้ยงคอยดูแลเจ้าโอโม่ไม่ให้เข้ามาวุ่นวายภายในบ้านหลังใหญ่ให้ป่วนใจนัก
อ๋อ
พูดยังไม่ทันขาดคำเสียงเห่าดังก้องกังวานก็ดังลอยเข้ามาในห้องนั่งเล่น มองผ่านกระจกใสออกไปนอกห้อง เห็นเจ้าขนฟูสีขาวตัวใหญ่กำลังวิ่งวนร่างสูงของอิสวัตพร้อมเห่าประท้วงเหมือนต้องการอะไรบางอย่างจากเจ้าของ นู่นไงลูก เจ้าของเข้าไปพาออกมาแล้ว หากจะเชื่อฟังอยู่บ้างคงจะมีเพียงแค่เวลาเจ้าของสั่งการเท่านั้น ตอนนี้เห็นกำลังนั่งนิ่งๆ ฟังเจ้าของสั่งให้ทำมองเลยไปเห็นอะไรบางอย่างในมือของอิสวัตก่อนที่เขาจะขว้างมันออกไปห่างจากริมสระว่ายน้ำที่เขากับอรรถพรนั่งอยู่ไกลพอสมควร เจ้าร่างยักษ์วิ่งถลาไปตามคำสั่งกลับไปกลับมาอย่างคล่องแคล่ว นั่งมองเพลินๆหัวเราะขำบ้าง ยามที่หมาดื้อลื่นไถลจนเกือบจะร่วงลงไปในสระว่ายน้ำคุณป้าออนชุมาคงจะมองท่าทีของเธอออก ว่าอยากจะไปทักทายโอโม่เต็มทีจึงได้เอ่ยปากแยกตัวขึ้นไปเอนกายพักผ่อนในห้องส่วนตัวของท่าน อิงดาวเดินออกมาริมสระว่ายน้ำตรงจุดที่สองพี่น้องนั้นนั่งมองเจ้าหมาซนวิ่งวนกลับไปกลับมา อิสวัตเหลือบมองมาที่เธอเล็กน้อย ก่อนที่เขาจะหันไปสนใจเจ้าโอโม่ต่อ เธอเลือกที่จะเดินเข้าไปยืนข้างๆอรรถพรแทน ฝั่งนั้นนอนเอนกายสบายอยู่บนเก้าอี้ผ้าใบริมขอบสระว่ายน้ำ
ดูท่าทางสนุกสนานชอบใจใหญ่เลยนะคะเนี่ย
ยังไม่ทันจะนั่งลงที่ว่างข้างๆอรรถพรเจ้าตัวป่วนที่วิ่งคึกคะนองกลับมาจากเก็บลูกบอลก็โผล่เข้าหาเธอแทนที่จะนำลูกบอลเอาไปให้เจ้าของ
โอโม
เสียงเข้มดุของอิสวัตไฉนเลยจะมีอานุภาพต้านทานความคิดถึงเพื่อนเล่นตัวเล็กของเจ้าโอโมได้ ซามอยร่างยักษ์ปล่อยลูกบอลให้กับอิสวัตแล้วไม่รีรอกระโดดเข้าใส่อิงดาวในทันที
โอโม่เบาๆ
เชื่อว่าเบาแต่ด้วยขนาดตัวที่ใหญ่กว่าร่างเล็กสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นอิงดาวพยายามรับร่างของหมาร่างยักษ์ที่ดีใจได้เจอหน้าเธอในรอบหลายเดือนแต่แรงเธอหรือจะสู้แรงเจ้าหมาดื้อได้แรงกระแทกเข้ามาโดยไม่ทันตั้งตัวทำให้ร่างเล็กเสียหลักหงายหลังตึงกว่าที่อรรถพรผู้อยู่ใกล้มากที่สุดจะคว้าตัวเธอได้อิงดาวก็ร่วงลงในน้ำพร้อมกับเจ้าโอโม่เป็นที่เรียบร้อย ตูมตูม เฮ้ย อรรถพรอุทานด้วยความตกใจทั้งคนทั้งหมาร่วงลงไปลอยคออยู่ในน้ำด้วยกันแต่ที่มากกว่านั้นแทนที่เจ้าโอโม่จะถอยห่างจากอิงดาวเข้าใจว่าคนร่างเล็กว่ายน้ำไปมาเล่นเป็นเพื่อนหรือยังไงถึงได้ว่ายตามไปปล้ำน้องสาวเขาไม่ยอมผละห่าง เห็นท่าไม่ดีเมื่อเห็นน้องถูกเจ้าร่างยักษ์เกาะจนเจ้าตัวกดจมลงไปในน้ำพลุบๆโผล่ๆตั้งท่าจะลงไปดึงรั้งเจ้าโอโม่ให้แยกจากแต่ก็ยังช้ากว่าใครบางคนที่พุ่งตัวลงสระไปก่อนเขาเรียบร้อย
โอโมมานี่
อิสวัตว่ายเข้าไปประชิดตัวทั้งคนทั้งสุนัขที่ยังปล้ำกันอยู่ขอบสระอย่างรวดเร็วดึงรั้งจอมซนที่ไม่ยอมเชื่อฟัง ช่วยดันให้ขึ้นไปบนฝั่งพร้อมกับออกคำสั่งน้องชายที่ยืนคอยอยู่ขอบสระ
อัดเอาโอโมไปเก็บก่อน
คำว่าเก็บนั่นคือการพากลับไปอยู่กับพี่เลี้ยงให้พี่เลี้ยงช่วยอาบน้ำทำความสะอาดให้ดีที่ว่าสาวใช้คนหนึ่งเดินเอาอาหารว่างเข้ามาเสิร์ฟพอดี
พี่พิมพ์มาพอดี
อรรถพรโบ้ยต่อให้แต่อิสวัตกลับยืนยันคำสั่งเดิมให้น้องชายเป็นคนพาเจ้าร่างยักษ์จอมดื้อออกไป อัดพาไป พี่พิมพ์อยู่นี่ก่อน มองไปยังสาวน้อยตัวเปียกปอนที่มองเห็นอะไรบางอย่างเด่นชัดลอยตัวอยู่เบื้องหลังพี่ชายแต่พอเหลือบมองสายตาเคร่งขรึมของคนพี่แล้ว อรรถพรจึงยอมดึงรั้งเจ้าตัวป่วนเมืองให้ออกไปจากบริเวณอย่างรวดเร็วในขณะที่พี่พิมพ์ซึ่งยืนเก้ๆกังๆอยู่ขอบสระด้วยไม่รู้จะช่วยยังไงพอได้ยินคำสั่งของเจ้านายให้ไปเอาผ้าเช็ดตัวมาให้สาวใช้รีบวิ่งเร็วไวไปจัดหามาตามคำสั่งทันที พออยู่กันตามลำพัง2 ต่อ 2อิสวัตหันกลับมาสนใจเธอที่ลอยคออยู่ในน้ำด้วยกันกับเขาสายตาคมที่จดจ้องมองมาที่ใบหน้าเธอนิ่งๆในขณะที่เธอเองก็ไม่สามารถละสายตาไปจากร่างสูงใหญ่ ที่เต็มตึงไปด้วยกล้ามเนื้อแน่นไร้ไขมันตั้งแต่ช่วงอกไล่ลงไปเรื่อยๆจนถึงกล้ามเนื้อช่วงท้องที่จมอยู่ใต้น้ำแม้มองผ่านเสื้อเชิ้ตสีขาวที่เปียกชื้นยังรู้สึกวูบวูบวับว่าไปทั่วร่างกายลมหายใจพานสะดุดกลืนน้ำลายลงคออย่างยากเย็นแสนเข็ญเบี่ยงตัวหนีอาการรุ่มร้อนเพื่อขึ้นฝั่งแต่กลับถูกอีกฝ่ายคว้าตัวเธอเข้าไปประชิดร่าง
อุ๊ย พี่อิดจะทำอะไรคะ
อิงดาวอุทานพร้อมสะดุ้งเมื่อจู่ๆอีกฝ่ายตวัดรัดร่างเธอเข้าไปอยู่ในอ้อมแขนของเขาอย่างเร็วไวพร้อมกระซิบบอกเธอใกล้ๆความตั้งใจที่จะผลักไสอ้อมกอดแข็งแกร่งนั่นออกห่างกลับไม่เป็นไปตามที่ใจคิด จะไปไหน
อิงจะว่ายน้ำขึ้นฝั่งค่ะ อุ๊ย
บอกเขาได้แค่นั้นแล้วเป็นต้องอุทานด้วยความตกใจอีกหนเมื่ออิสวัตช้อนร่างบางของเธอให้ลอยขึ้นเหนือน้ำแล้ววางเธอลงบนขอบสระด้านบนจากนั้นเขากระโดดตามขึ้นมานั่งลงใกล้ๆ ทั้งสองสบตากันแน่นิ่งก่อนที่เธอจะยันตัวลุกขึ้นเดินเลี่ยงจากเขาไปอีกมือหนากลับประคองใบหน้าที่เปียกชื้นของเธอตรึงให้หันไปมองหน้าเขาอิสวัตเคลื่อนใบหน้าคมเข้าหาเธอช้าๆในขณะที่ดวงตาเธอเบิกกว้างขึ้นตื่นตะลึงว่าเขากำลังจะทำอะไรปลายนิ้วแกร่งแตะไหลลงไปตามผิวเนื้อเปียกลื่นขนาดว่าน้ำที่เย็นฉ่ำเปียกแฉะไปทั่วร่างยังมิอาจต่อต้านความร้อนระอุที่ส่งผ่านมาตามข้อนิ้วซึ่งเขาลากลงไปหยุดตรงข้างสาบเสื้อนักศึกษาที่ยามนี้เธอเพิ่งจะรู้ว่ามันไม่สามารถอำพรางบิกินี่สีแดงเพลิงที่เธอสวมใส่ได้เลยสักนิด ทรวงอกอวบอิ่มกระเพื่อมขึ้นลงเป็นจังหวะแรงเร็วมากยิ่งขึ้นก่อนที่เธอจะเป็นจะตายเพราะอยู่ใกล้ซาตานร้ายอิสวัตเอ่ยกับเธอด้วยเสียงทุ้มต่ำ ผิวตรงนี้เป็นรอยแดง คงเป็นช่วงที่เจ้าโอโมตะกุยตะกายเกาะตัวเธอก้มหน้าลงมองตามตำแหน่งที่เขาลูบไล้ไปมาเบาๆจนสัมผัสได้ถึงลมหายใจอุ่นร้อนที่เป่ารดข้างแก้ม เจ็บหรือเปล่า
ไม่เป็นไรค่ะ นิดเดียวเอง
อันที่จริงก็ไม่นิดเพียงแต่อาการเจ็บแสบรอยเล็บข่วนของเจ้าโอโม่นั้นไม่ได้มีอิทธิพลเท่ากับเรือนร่างที่มีเสน่ห์ทุกยามของผู้ชายที่รูปร่าง perfect คนนี้ อิงดาวกระถดตัวถอยห่างจากปลายนิ้วร้อนของเขาเป็นจังหวะเดียวกันกับที่สาวใช้วิ่งแจ้นเอาชุดคลุมมาห่มร่างให้แล้วพาเธอเข้าบ้านไปเพื่อไปจัดการสลัดชุดนักศึกษาเปียกชื้นออกจากกายก่อนจะจากไปร่างบางหันกลับไปมองคนที่ช่วยเธออยู่ริมสระเพียงเล็กน้อย อิสวัตยังคงยืนตระหง่าน ทอดสายตามองมาที่เธอไม่วางตา แววตาอันดำมืดนั้น เธอไม่รู้ว่าภายในใจเขากำลังคิดอะไรอยู่ เพียงแค่คิดถึงข้อนิ้วแกร่งที่ลูบไล้ผิวเนื้ออ่อนตรงช่วงลำคอ กายสาวกลับสั่นสะท้านขึ้นมาโดยอัตโนมัติ จนต้องกระชับเสื้อคลุมให้แน่นขึ้น ก้าวขาไวๆเดินออกไปให้พ้นจากความรู้สึกชวนใจเต้นแรง